สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการตามหลักกิโลในสัปดาห์นี้นะครับ เรายังคงมีเรื่องราวดีๆจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะไปติดตามความคืบหน้ากรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้มีคำสั่งให้ปิดบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชนนะครับไปเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าได้สร้างความวิตกกังวลใจให้กับผู้ที่ทำประกันไว้กับบริษัทดังกล่าวนะครับ ว่าจะได้รับการคุ้มครองหรือไม่นะครับ ในเรื่องนี้นะครับเรามีรายละเอียดมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ความคืบหน้ากรณีปัญหาการเคลมประกันโควิด สิบเก้า ของบริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชน ที่ก่อนหน้านี้มีการจ่ายล่าช้า มีการปลดพนักงาน จนกระทั่งทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.ได้ส่งคนเข้าไปดูแล และล่าสุดกระทรวงการคลังได้มีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย บริษัทเอเชียประกันภัย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จำกัดมหาชน ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ดอกเตอร์สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ได้แจ้งว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันภัยของบริษัทเอเชียประกันภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการเพิกถอนดังกล่าวเป็นมาตรการที่จำเป็นอย่างยิ่ง ต้องเร่งดำเนินการเพื่อคุ้มครองสิทธิผู้เอาประกัน โดยคปภ.ได้ดำเนินการตามข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นมาตรการขั้นสูงสุด หากไม่จำเป็นคงไม่อยากทำ แต่ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นตามมา จึงจำเป็นต้องเพิกถอนเพื่อให้กองทุนประกันภัยเข้าไปรับช่วง อย่างไรก็ตาม คปภ.ได้เตรียมการรองรับการสั่งเพิกถอนดังกล่าวแล้ว เพื่อไม่ให้กระทบกับพี่น้องประชาชน จึงได้บูรณาการออกคำสั่งให้กองทุนประกันภัยเข้าไปรับช่วงในการจ่ายคืนเบี้ยประกัน ในส่วนกรมธรรม์ที่ยังมีผลคุ้มครองอยู่ โดยร่วมกับ สิบสาม บริษัทประกันภัย ในการจะรับโอนกรมธรรม์ประกันรถยนต์ที่ยังไม่หมดอายุ หลังจากได้รับการคืนเบี้ยจากกองทุนแล้ว ก็จะนำมาซื้อกับ สิบสาม บริษัทดังกล่าว โดยบริษัทจะมีส่วนลดให้ นอกจากนี้กองทุนจะยังทำหน้าที่รวมถึงการรับเคลมสินไหมโควิด สิบเก้า และประกันรถยนต์และประเภทอื่นๆที่มีการยื่นเรียกร้องสินไหมเข้ามาค่ะ
การเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันภัย ในครั้งนี้เป็นมาตรการที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจำเป็นต้องดำเนินการเพื่อที่จะคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของประชาชนผู้เอาประกันภัย โดยที่สำนักงานคปภ.นั้นได้ดำเนินการตามขั้นตอนและกระบวนการต่างๆภายใต้ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายซึ่งมาตรการนี้ถือว่าเป็นมาตรการสูงสุดแต่เนื่องจากสถานการณ์ลุกลามบานปลายแล้วเราเกรงว่า อาจจะกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของประชาชนผู้เอาประกันภัยจึงจำเป็นต้องเพิกถอนใบอนุญาตเพื่อที่จะ ให้กองทุนประกันวินาศภัยเข้ารับช่วงในการจ่ายเคลมเพื่อไม่ให้การเปลี่ยนผ่านสะดุด
แต่เนื่องด้วยหนึ่งการที่บริษัทไม่มีความชัดเจนในการเพิ่มทุนนะคะตรงนี้เป็นปัจจัยหลักที่จำลำจำเป็นต้องยกระดับมาตรการแทรกแซงตามกฎหมายเป็นมาตรา ห้าสิบเก้า นะคะพอเราเข้าไปเนี่ยปรากฏว่าเขามีการเลิกจ้างพนักงานนะคะเพราะฉะนั้นในเชิงการให้บริการการติดตามเคลมการเปิดเคลมการบันทึกบัญชีการประกอบธุรกิจต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องใช้บุคลากรนะคะแต่เราไม่เห็นจุดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าบริษัทเนี่ยไม่มีความพร้อมและความสามารถในการประกอบธุรกิจต่อไปนะคะซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนเนื่องจากยังมีเคลมคงค้างที่ที่เราเห็นแล้วว่าสภาพคล่องไม่เพียงพอสินทรัพย์ไม่เพียงพอตรงนี้เนี่ยที่ใช้มาตรา ห้าสิบเก้า ที่เพิกถอนใบอนุญาตจะส่งผลให้กองทุนจะเข้ามาเยียวยา ผู้เอาประกันภัยได้อย่างทันท่วงที
ทางสำนักงานคปภ.ได้มีความ ร่วมมือบูรณาการกับสมาคมประกันวินาศภัยไทยนะครับได้ดำเนินการเพื่อให้รอยต่อนี้เป็นประโยชน์ที่สุดสำหรับประชาชนให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดในส่วนของกรมธรรม์ประกันภัยที่ยังมีความคุ้มครองอยู่ทั้งหมดในกลุ่มแรกเลยเนี่ยจะเป็นกรมธรรม์ที่เกี่ยวกับโควิดทั้งหมดในส่วนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีจำนวนมากก็คือกลุ่มที่เป็นการประกันภัยที่นอกจากนะการประกันภัยโควิดเช่นการประกันภัยรถยนต์ทั้งภาค สมัครใจและก็ภาคบังคับแล้วก็กรมธรรม์อื่นๆทางสมาคมได้ความอนุเคราะห์นะครับจากทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยร่วมกับบริษัทประกันวินาศภัยจำนวน สิบสาม บริษัทที่จะรับกรมธรรม์นะฮะในการที่จะดูแลพ่อแม่พี่น้องที่ถือกรมธรรม์อยู่ในมือ
เมื่อมีการยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยสิทธิของผู้เอาประกันภัยในเรื่องของการได้รับเบี้ยประกันภัยคืนตามระยะเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยผู้เอาประกันภัยเนี่ยก็สามารถที่จะขอรับเบี้ยประกันภัยที่เหลืออยู่กับผู้ชำระบัญชีได้ผู้เอาประกันภัยเนี่ยเคยมีประกันรถยนต์ เคยมีประกันอัคคีภัยเคยมีประกันพรบ ก็ยังคงอยากที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้อยู่ในส่วนนี้เนี่ยสำนักงานคปภ.ร่วมกับทางสมาคมประกันวินาศภัยแล้วก็บริษัทประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการนะครับสิบสามบริษัทก็เลยมีการตกลงกันว่าผู้เอาประกันภัยเนี่ยถ้าเผื่อไปซื้อประกันภัยจากเขาผู้เอาประกันภัยก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ที่จะได้รับการคืนเบี้ยจากกองทุนแทนเงินสดได้
สำหรับสิทธิประโยชน์หรือว่าสิทธิของท่านที่จะมีหลังจากการเพิกถอนใบอนุญาตบริษัทแล้วนะครับ ในส่วนของการคุ้มครองสิทธิสิทธิของท่านถามว่าจะไปใช้สิทธิที่ไหนสำนักงานคปภ.ภาคทุกภาคมีเก้าภาคแล้วก็สำนักงานคปภ.จังหวัดทุกจังหวัดจำนวนหกสิบเก้าจังหวัด พร้อมที่จะรับคำขอพร้อมการตรวจสอบเอกสารทั้งหลายที่ยื่นขอรับชำระหนี้จากพี่น้องประชาชนผู้เอาประกันภัยทั้งทุกทุกกรณีนะครับของบริษัทเอเชียประกันภัยรวบรวมเอกสารทั้งหมดเพื่อส่งให้กับกองทุนประกันวินาศภัยไทยในฐานะผู้ชำระบัญชีเพื่อดำเนินการตามกระบวนการในการชำระหนี้ต่างๆนะครับถ้าหากท่านได้รับหนังสือแล้วท่านสามารถที่จะเอาหนังสือนั้นนะครับไปต่อซื้อกรมธรรม์ต่อที่บริษัทที่เข้าร่วมโครงการได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับมูลค่าจะอยู่ในหนังสือนั้นไปบวกกับกรมธรรม์ที่ท่านซื้อใหม่จำนวนเท่าไหร่ก็เอาจำนวนเงินบวกกันก็เป็นค่าเบี้ยประกันภัยสำหรับกรมธรรม์ใหม่คุ้มครองต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกของท่าน
ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้เอาประกันภัยที่ถือกรมธรรม์อยู่เนี่ยมีเป็นจำนวนมาก แล้วก็รอยต่อระหว่างกระบวนการทำงานที่ทางกองทุนอาจจะต้องมีการแจ้งไปเนี่ยอาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่าไหร่นักนะคะ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะทำสามารถที่จะแจ้งข้อมูลโดยตรงไปยังผู้เอาประกันภัยให้ได้เร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่จะได้สามารถทราบถึงสถานะของบริษัท และรวมถึงสิทธิมีมาตรการช่วยเหลืออย่างไร แล้วก็มีแนวทางที่จะบริหารจัดการตัวกรมธรรม์ที่ท่านถืออยู่ที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่เนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะส่งข้อมูลแล้วก็รายละเอียดการการดำเนินการให้กับทางผู้ประกันภัยเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดนะคะ ร่วมกันเพื่อที่จะให้มันไม่ไม่มีรอยต่อระหว่างกระบวนการที่จะต้องส่งเอกสารหรือว่ายังไงในทางไปรษณีย์หรืออะไรต่างๆที่จะไปถึงผู้ประกันภัยกว่า สองล้านกว่าคนนะคะทั่วประเทศ
กลไกของระบบวินาศภัยมีการคุ้มครองประชาชนทุกคนอย่างอย่างดีนะครับ ยืนยันได้ในฐานะเป็นกรรมการกองทุนด้วยว่าผู้ประกันทุกคนนะครับจะได้รับเงินคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วน สินไหมทดแทนหรือเบี้ยประกันภัยรับคืนกรณีของเอเชียประกันภัยเนี่ยผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านท่านไม่ต้องกังวลว่าจะมีเงินที่ท่านจะไม่ได้รับเลยนะครับแล้วก็ การดำเนินการที่ผ่านมาทางคปภ.ก็ไปควบคุมดูแลให้มีการจ่ายเคลมจากสภาพคล่องออกไป ให้มากที่สุดเพื่อ เพราะเวลาขั้นตอนการเพิกถอนใบอนุญาตแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งที่จะไปรับเงินคืนจากกองทุนตามกระบวนการนะครับกองทุนเองก็รับช่วงต่อจากสำนักงานคปภ.ก็คงจะมี จดหมายแจ้งไปที่ผู้ประกันนะครับทั้งเรื่องค่าสินไหมทดแทนแล้วก็เบี้ยประกันภัยรับคืนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้เอาประกันภัยทุกคนจะได้รับความคุ้มครองเต็มที่นะครับจากสำนักงานคปภ.จากกองทุนประกันวินาศภัยครับ
ขณะนี้กองทุนเนี่ยได้ทำการบูรณาการ ในเรื่องการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับการชำระบัญชีของบริษัทเอเชียประกันภัยกับทางคปภ.และสมาคมนะคะเพื่อให้เกิดความรวดเร็วขึ้น ในการที่จะเร่งชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เราจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะเท่าที่ความสามารถที่พวกเราจะทำกันให้ได้นะคะโดยเราขอยืนยันว่าเจ้าหนี้ทุกรายจะได้รับการพิจารณานะคะในการจ่าย ตามมูลค่าที่แท้จริงของท่านนะคะในวงเงินรายละไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะ
คุณผู้ชมครับจากสภาพอากาศในประเทศไทยที่มีฝนตกชุกในหลายพื้นที่นะครับมีน้ำท่วมอย่างฉับพลันนะครับส่งผลกระทบทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั้งต่อชีวิตทรัพย์สินและก็พืชผลทางการเกษตรนะครับเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับจึงได้มีคำสั่งให้จัดตั้งศูนย์ช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมดังกล่าวนะครับในเรื่องนี้นะครับไปติดตามรายละเอียดกันครับ
สำหรับความคืบหน้ากรณีสภาพอากาศในประเทศไทยที่มีฝนตกและบางพื้นที่น้ำท่วมฉับพลัน ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน และผลกระทบต่อชีวิต ทรัพย์สิน พืชผลทางการเกษตร ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ดอกเตอร์สุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.เปิดเผยว่าสำนักงานคปภ.มีความห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเป็นอย่างมาก และได้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆอย่างใกล้ชิด โดยได้สั่งการให้สำนักงานคปภ.ภาค หนึ่งถึงสี่ ลงพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการประกันภัย พร้อมทั้งติดตามและรายงานความเสียหาย เพื่อความพร้อมในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เอาประกันภัย โดยให้สำนักงานคปภ.ภาคที่ หนึ่งถึงสี่ ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ด้านประกันภัย ณ สำนักงานคปภ.ภาค จังหวัด เพื่อความเตรียมพร้อม และบูรณาการร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัย หน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อช่วยเหลืออำนวยความสะดวกในด้านประกันภัยให้แก่ประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านประกันภัยสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก หรือติดต่อได้โดยตรง ณ สำนักงานคปภ.ภาค จังหวัดทั่วประเทศค่ะ